เรื่องราวแห่งตำนาน ความเชื่อ พิธีกรรม พระเกจิอาจารย์ และพระเครื่อง กับ Face of Universe คำว่าคุณไสยมนต์ดำ คือถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่บริกรรมเพื่อให้สำเร็จความประสงค์ เช่น โบราณใช้เวทมนต์ในการรักษาโรค ส่วนคำว่าดำ คือเป็นการแบ่งสายของการใช้คุณไสยไปในทางทิศต่างๆ ซึ่งพูดรวมๆแล้ว ก็แบ่งออกเป็น2ประเภทคือ 1. สายขาว หมายถึงการใช้ในทางที่ดี เช่น ช่วยเหลือผู้ที่ถูกกระทำ ป้องกันการกระทำจากผู้อื่น เป็นต้น 2. สายดำ หมายถึงการใช้คุณไสยไปในทางที่ไม่ดี เช่น การทำร้ายผู้อื่น ให้ได้รับความลำบาก ทั้งร่างกายและจิตใจ หรืออาจทำให้เสียสติและเสียชีวิตได้ คุณไสยแบบไทยๆ มี4ประเภทหลักๆดังนี้ 1. สายเสกของเข้าท้อง การเสกของเข้าท้อง เป็นคุณไสยระดับต่ำ มักจะปล่อยของในวันโกนหรือวันพระ ไม่ก็วันเสาร์ วันอังคาร เพราะเป็นวันแรง โดยใช้คาถากำกับบทเดียวกันทั้งหมด สามารถทำได้หลายแบบ เช่น เหรียญปราบผี เป็นเหรียญเก่าๆ สนิมเขอะๆ ที่ง้างมาจากปากคนตาย ผ้ามัดตาสัง หรือผ้าห่อศพ ที่พันด้วยด้ายและสายสิญจน์ ตะปูตอกฝาโลง หรือจำพวกหนังสัตว์ เช่น หนังวัว หนังหมู หนังงู คุณไสยจำพวกหนังสัตว์นี้ แรกเริ่มจะมีขนาดเท่ากล่องไม้ขีด แล้วจานคาถาลงไป พอปล่อยออกไปแล้ว จะไปหาเหยื่อ แล้วไปพองในท้อง ทำให้มีอาการผิดสำแดง ข้าวปลาไม่กิน นอนไม่หลับ บางรายอาจจะโดนเสกซากงูทั้งตัวเข้าไปในท้อง คุณไสยระดับนี้เป็นคุณไสยที่ชั่วร้ายมาก ผู้กระทำตั้งใจจะเอาให้ถึงชีวิต วิธีการแก้ให้ใช้การเสกน้ำมนต์ให้ดื่ม เพื่อขับของออกมา ส่วนใหญ่จะมารู้ว่าโดนอะไรเข้าไปก็ตอนนี้แหละ เพราะต่อให้เอ็กซเรย์ยังไงก็หาไม่เจอ ว่ากันว่าคนที่เกิดวันอังคาร ส่วนใหญ่จะไม่โดนของเสกเข้าท้อง เพราะเป็นคนดวงแข็งมาก แข็งกว่าคนเกิดวันเสาร์ 2. สายควบคุม เป็นคุณไสยในระดับขั้นกลาง ที่เราจะเคยได้ยินกันบ่อยๆประเภท เสน่หยาแฝก การฝังรูปฝังรอย การใช้พวกหุ่นดินปั้น เขียนชื่อเหยื่อลงไป จากนั้นก็เสกปล่อยไป ด้วยการเอาไปฝังตามจุดต่างๆ เช่น ป่าช้า หรือทางสามแพร่ง วิธีแก้ไขค่อนข้างจะยาก เพราะต้องตามของที่ทำให้เจอให้ได้ หรือไม่ก็ทำหุ่นขึ้นมาใหม่ เรียกว่า หุ่นทำคืน โดยทำให้หุ่นเหมือนกัน แต่คืนสภาพเดิม ซึ่งประเภทนี้ อาคมจะแรงมาก จะสะท้อนกลับไปในคนที่ทำคุณไสยใส่คุณ การทำหุ่นพวกนี้ ดินที่ใช้ปั้นต้องมีอาถรรพ์ เป็นลักษณะดินโป่งจากเจ็ดป่าช้า ถ้าเป็นในต่างประเทศก็คล้ายๆกับพวกตุ๊กตา เป็นการเอารูปของเหยื่อ มาตั้งหน้ากระถางข้าวสาร ปักธูปไว้ แล้วเรียกชื่อเหยื่อแบบซ้ำๆ หรือไม่ก็ปั่นตุ๊กตาเขียนชื่อเหยื่อลงไปเลย จากนั้นก็ใช้เข็มแทงข้าวสารหรือตัวหุ่น ถ้าแทงตรงไหน ก็จะเจ็บตรงนั้น ลักษณะคล้ายกับตุ๊กตา อีกลักษณะหนึ่งคือ ผงกระดูกผีมหาเสน่ห์ จะใช้กระดูกคนตายในวันเฮี้ยนๆ เช่น ผีตายทั้งกลม ตายวันเสาร์ เผาวันอังคาร ถึงจะได้ผลแรงจริงๆ ใครโดนเข้าไป ก็จะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ 3. สายป้องกัน สายป้องกันเป็นประเภทสักเสก เลขยันต์ หรือห้อยไว้ เพื่อคุ้มกันภัยอันตรายทั้งหลาย ให้แคล้วคลาดปลอดภัย และป้องกันพวกคุณไสยอีกด้วย เช่น จำพวกห้อยกระตุด ที่ทำจากแผ่นโลหะ ประเภททองแดง ทองเหลือง ดีบุก ตะกั่ว หรือหนังสัตว์ สำหรับตะกรุดที่เก๋าสุด ก็จะเป็นตะกรุดโสภัตที่มีถึง 16 ดอก ทำให้อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า นิยมมากในยุคสมัยก่อน 4. สายโจมตี เป็นจำพวกหุ่นปั้น ที่เรารู้จักกันก็คือ วัวธนู ควายธนู กุมารทอง และก็พาย หรือหุ่นพยนต์ 3 อย่างแรกคงจะคุ้มแล้วล่ะ แต่สำหรับหุ่นพยนต์ ลักษณะทำจากฟางข้าว ผูกเป็นตัวคน เขียนชื่อเหยื่อแล้วว่าคาถาก่อนจะปล่อยมาในคืนเดือนมืด ลักษณะของหุ่นพยนต์จะเหมือนกับคน สัตว์ เทวดา ยักษ์ ส่วนใหญ่จะผูกไว้เพื่อเฝ้าบ้านได้ เมื่อแขกใครไปมา อาจจะเห็นเหมือนมีใครเดินอยู่ในบ้านตลอดเวลา เนื่องจากใช้ไปโจมตีฝ่ายตรงข้าม ยังป้องกันอันตรายจากภูตผีปีศาจที่จะมารังควานด้วย สำหรับสายนี้จะใช้งานคุ้มมาก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆรับชมในวันนี้ หากเพื่อนๆรับชมแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ หากเพื่อนๆอยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เรานำเสนอเรื่องราวต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมรับชมกันต่ออีกนะครับ